สวัสดีครับ ผม EarthPirapat ครับ
สวัสดีครับ ผมนิสาภาพครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Love Out Loud Fan Fest 2024 The Love Pirate ครับผม
แล้วตอนนี้นะฮะเรากำลังจะไปเกาะ LOL Iceland กันนะครับผม แต่เรามีเรือคู่ใจของเรา
ซึ่งเราจะเดินทางไปด้วยเรือ Mr. Saturn World ของเราครับผม
นะครับ อบอุ่น เพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัว เห็นไหมล่ะ
<laughs> ไม่แต่อะไรก็ตามอะเรือของเราอะนอกจากความอบอุ่นแล้วเรายังมีความรักไง
มีความ entertain มีความ joy ใช่
แบบ entertain สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ไหมว่าเรือของเราเนี่ยมันเดินทางด้วยพลังจากอะไร
ว่า ชื่อเรือของเราคืออ่ะ
Mr. Saturn World
Mister Saturn World ก็จะเป็น feel แบบขับเคลื่อนด้วยดวงดาว
แต่ถ้าสำหรับฉันฉันรู้สึกว่ามันคือแรงของแรงดึงดูด
อ๋อ
เพราะว่าดาวเวลาอยู่ด้วยกันมันจะมีแรงดึงดูดเข้ามาหากันอะไรอย่างเงี้ยเอาแรงดึงดูดมาผลักเรือเราให้มันไปไกลให้มันแบบไปถึงจุดหมาย บนเรือของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณเอิร์ธ
ก็ร้องเพลงไงก็มีความสุขร้องเพลง
มี ร้องเพลงเล่นตลกการอะไรอย่างงี้
เคยเห็นแบบเรือสมัยก่อนที่มีการเต้นรำบนเรือปะ
นะ
เออ
เป็น feel นั้น feel นั้น
ใช่
ก็ทุกคนน่าจะแบบมีความสุข
มันก็มีความสุขนี่แหละ เพราะว่าอย่างที่มิกบอกเลยก็คือเวลาเราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม อืม
เราจะทำด้วยความสุข แล้วก็ด้วยความเต็มใจ ลูกเรือของเราก็มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กลางทะเลที่เงียบเหงา
ยังมีดวงดาวของเราคอยนำทาง เตรียมตัวมาขึ้นเรือกับพวกเรานะฮะ
แล้วไปสนุกกับพวกเรากันนะครับ เจอกันจ้า